Down to the islands, and might show you off in Lambos out on Collins. I be
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบนะคะ ในการเลี้ยงไก่กับแกบเก่า รอบที่สามนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้วัคซีนไก่นะคะ สิบวันครบสิบวันให้วัคซีนตัวแรกนะคะ คือเป็นการเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่ เราก็จะมาให้วัคซีนกับไก่ช่วงอายุสิบวันนะคะ อันนี้เราปิดน้ำไว้นะคะ ปิดน้ำไว้ วัคซีนที่เราให้นะคะ ก็จะมีอยู่สองตัว นี่นะคะ วัคซีน ตัวนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่คุณสมบัติเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ถูก ตัวนี้แพงค่ะ ตัวนี้แพง ตัวนี้แพง ถ้าเป็นเงินไทยบ้านเรานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยค่ะ ต่อ ต่อขวดเล็ก ขวดนี้ค่ะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยค่ะ ต่างกันร้อยหนึ่ง วันนี้ก็เราจะมาให้วัคซีนกับไก่นะคะ พอเราให้วัคซีนไก่นะคะ เราก็จะตาม เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ ตามด้วย ยาลดไข้นะคะ เข้าไปแล้ว อันนี้เป็นยาลดไข้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ พอเปิดปุ๊บนะคะ เราก็ นี่เลย ปิดน้ำไม่นานนะคะ ไก่ หิวไม่พอ ตามจริงมันต้องปิดประมาณสี่ชั่วโมง ไก่มันถึงจะหิว หิวจัด นี่จะเป็นวิธีการที่เราให้วัคซีนไก่นะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ไก่ก็ได้กินทุกตัว สังเกตได้ค่ะ ไก่ก็จะค่อยๆเข้าไปกิน จ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ